เป็นอีกหนึ่งคนดังที่ผันตัวมาสร้างแบรนด์ทำผลิตภัณฑ์เป็นของตนเองอีกคนแล้วล่ะค่ะสำหรับนักแสดงคุณแม่คนสวยอย่างสาวมิวนิษฐานะคะที่ล่าสุดจัดใหญ่เปิดตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวช่วยสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะที่จะช่วยเพิ่มน้ำนมจากสารสกัดสุดปังนะคะผงหัวปลีพัดมัลติวิตามินภายใต้บริษัท Muutriglow จำกัดนะคะแบรนด์ Muutriglow พร้อมผนึกกำลังทีมผู้บริหารนะคะจากบริษัท ดับเบิลยู แอล สามสามสาม จำกัดนะคะนำโดยเภสัชกรหญิงศิรภัคคุณวลัยลักษณ์นะคะและดร.อริทัศน์จัดงานนะคะทำด้วยใจให้ลูกด้วยความรัก by Muutriglow ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาณห้องเกตรูมนะคะชั้น สาม โรงแรม ดับเบิลยู กรุงเทพ
ค่ะ ก็วันนี้ก็ฝากขอฝาก Muutriglow ด้วยนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับคุณแม่ละกัน ก็เป็นเรื่องของน้ำนม ตัว Muutriglow นี้ก็จะเป็นเป็นผงหัวปลีสกัดนะคะ เข้มข้นเลย แล้วก็มีขิง มีลูกซัด แล้วก็มีวิตามินต่างๆ สิบสาม ชนิดค่ะ ซึ่งก็เป็น เป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นสารอาหารที่จำเป็นกับคุณแม่ที่เพิ่งคลอดในการช่วยบำรุง แล้วก็ช่วยเพิ่มคุณภาพ เพิ่มปริมาณของน้ำนมด้วยค่ะ
กินแล้วเผ็ดร้อนนะ
ก็ อะไรนะคะ
กินแล้วมีความเผ็ด
มัน
ใช่มันมันดูแบบว่าร้อน
ร้อนนะ
อ๋อ
เผา
ร้อนผับ
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าอันนี้โมใช้ขิง ก็คือแบบใช้ขิงดำขิงทอง ซึ่งเป็นแบบราชาราชินีของขิงเลย
อา
คือมันจะมีความเผ็ดร้อนมากกว่าขิงปกติแบบถึง สาม เท่า แล้วเรื่องของแบบสรรพคุณทางยาอะไรเงี้ย เขาจะมีมากกว่าขิงปกติถึง ห้า เท่า ราคาค่อนข้างสูง แต่ว่าเราเอามาใส่ในตัว Muutriglow นี้ค่ะ แล้วก็ Muutriglow แบบซองหนึ่งเนี่ย
อืม
ก็คือแบบมี มีค่าเท่ากับ เอ่อ ผงหัวปลีสองลูกเลย สกัดมาแบบ
ช่วยยังไงนะ
คือ คือในซองหนึ่งอัดแน่นมากๆ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้พวก เอ่อ หัวปลี พวกขิง พวกลูกซัด อะไรเงี้ย ก็จะเป็น เป็นสิ่งที่จำเป็นกับการบำรุงน้ำนมแม่ คือแม่ๆหลายๆท่านน่าจะรู้ดี คืออย่างตัวโมเองอะ ก่อนหน้านี้ตอนท้องน้องมารินค่ะ ก็คือจะต้องกินอาหารเหล่านี้ พวก พวกอะไรนะ เอ่อ
ปรี
ใช่ แกงเลียงแกงเลียง
อ๋อ
แล้วก็ แล้วก็ผัดขิง อะไรอย่างเงี้ย ก็คือกินวนอยู่เนี่ย สองสาม เมนูเนี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันจะมี มันจะมีอะไรที่มันแบบจบครบง่ายกว่านี้ได้ไหม อะไรเงี้ย เพราะว่าตอนนั้นก็ทานจนแบบไม่ไหวแล้วอะ <chuckles> ก็เลยได้คิดค้นแบบเหมือนไปคุยกับ ไปคุยกับ เอ่อ นักโภชนาการแล้วก็ อาร์ แอนด์ ดี ค่ะ ในการช่วยคิดค้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาให้หน่อยได้ไหม อะไรก็ได้ที่แบบว่าให้ ให้ ให้คุณแม่เขาใช้ชีวิตง่ายขึ้นเรื่องของน้ำนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออย่างตัวโมเองรู้สึกว่าเรื่องน้ำนมมันเป็นเรื่อง big เป็น big deal มากสำหรับแม่มือใหม่ ในการที่จะต้องรับมือเรื่องของแบบน้ำนม น้ำนมไม่พอ หรือว่าการจะต้องปั๊มนมทุก สาม ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย เราก็ คือมันมันมันค่อนข้างจะสำหรับตัวมิวมันมันแอบ suffer นิดนึงเหมือนกันมิวก็เลยรู้สึกว่าเออถ้ามันมีอะไรที่มันมาตอบโจทย์ตรงเนี้ยทำให้ตรงเนี้ยมันง่ายขึ้นแล้วมันใช้ชีวิตง่ายขึ้นแม่จะได้มีเวลาไปเลี้ยงดูลูกได้อย่างเต็มที่แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำนมประสบการณ์ล้วนค่ะใช่ <laughs> ก็คือก็คือได้ได้มาจากลูกเนี่ยแหละค่ะลูกก็เหมือนเป็นเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเหมือน inspire เหรอในการที่
แรงบันดาลใจ
ให้เราอยากจะได้ผลิตภัณฑ์อันนี้ขึ้นมาจากน้องมารินคนแรกเพื่อที่จะเอามาช่วยในการมีน้ำนมเยอะๆให้กับลูกคนที่สองก็คือน้องมาคินค่ะค่ะก็ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเอ่อคุณแม่ท่านไหนสนใจนะคะก็สามารถซื้อได้กับทางตัวแทนนะคะหรือว่าลองเข้าไปดูในเอ่อ Instagram ของ Muutriglow ก็ได้ค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะตัวช่วยสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะแบรนด์ Muutriglow สามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่ Facebook Fanpage ไอ จี รวมไปถึง ไลน์ Official ของทางแบรนด์ได้เลยนะคะ